ฮ่าฮ่าสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่กับช่อง Flaco ผม Flaco คนชอบเล่นเกมแล้วก็กาชากลับมาอีกครั้งกับเกม NIKKE:The Goddess of Victory กันอีกแล้วนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดก็วันที่รอคอยก็ได้มาถึงแล้วครับผมกับกิจกรรมใหม่ของ collab นิเกะนั่นเอง แล้วก็ครับกิจกรรม collab มาครั้งนี้ครับนั่นก็คือ นี่ครับผมนี่ก็คือนิเกะ collab กับ Evangelion การ์ตูนชื่อดังอมตะของที่ทุกคนนั้นรู้จักกันดีเลยครับผมนี่และการมาของครั้งนี้ครับก็จะมีทั้ง map พิเศษที่สำหรับของในการ collab ครั้งนี้นั่นด้วย อ่าเป็นการแบบว่าอยู่ใน map ของโรงเรียนนั่นเองครับและการมาครั้งนี้ครับก็ไม่ได้มาให้แบบเราบังคับอยู่ใน map นี้นะครับ และที่สำคัญยังมีอีกอันนึงด้วยครับนั่นคือโหมดเนื้อเรื่องของกิจกรรม collab เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสามช่วงเลย
幸運を探しに行きましょう。
ซึ่งจะอยู่ตรงนี้ครับผมนี่มันจะแบบ
行こうぜ。
part ที่หนึ่งก็อยู่ตรงนี้ครับ ซึ่ง collab ภาคแรกครับผมก็จะเป็นการปรากฏตัวของสี่สาวของใน Evangelion นั่นเองในส่วนของเนื้อเรื่องครับได้มีการปรากฏการณ์ของคลื่นดีทำให้เกิดการมีลูกบาศก์ปริศนานะครับผมและนอกจากการมานี่ก็จะมีสี่ตัวละครที่มาจากผลคลื่นดีด้วยนั่นก็คือสาวๆของเหล่า Evangelion นั่นเองซึ่งการปรากฏตัวของพวกเธอนั้นทำให้ต้องร่วมมือกันปราบไอ้ลูกบาศก์ปริศนานั่นเอง แล้วก็ยังมีการน่ะ stamp login ด้วยครับซึ่ง stamp login เนี่ยครับผมมันแบบพิเศษอย่างหนึ่งเลยนะครับ อ่าแป๊บนึงครับเดินเข้าไปก่อน อ่านี่ครับ stamp login เนี่ยครับนอกจากจะได้ของรางวัลมากมายครับยังมีนี่เลยครับตัวละครแจกฟรีใน Evangelion มิซาโตะนั่นเองครับชื่อเต็มคือคัตสึรากิมิซาโตะนะครับผม
ここにいる間よろしくね。
เรียกได้เลยว่าการมา collab ครั้งนี้มาถึงสี่ตัวละครใน Evangelion เลยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ collab มามากสุดเลยครับตอนนี้ และนอกจากการมากิจกรรมของ collab นี้ครับก็จะมีอย่างอื่นอีกด้วยนะครับนั่นก็คือนี่เลย กับกาชาตัวละคร collab ตัวแรกครับนั่นก็คือตัวละครอาสึกะนั่นเองครับนี่ฮ่าฮ่า และที่สำคัญครับการมาของตัวละครอาสึกะไม่ได้มาแค่คนเดียวครับยังมีคนอื่นๆอีกด้วยอย่างตัวละครเลแล้วก็มารีด้วยนะครับผมโอ้โหการมาให้เปิดกาชาถึงสามตัวละครในกิจกรรม collab นี้เป็นอะไรที่แบบกะดูดพวกเรานั้นให้เพชรหมดจนเกลี้ยงเลยครับเนี่ย อ่าแต่วันนี้ครับผมก็จะมาเปิดตัวละครตัวแรกอย่างอาสึกะครับแน่นอนก่อนไปเปิดก็ต้องรีวิวความสามารถของเธอก่อนนะครับอ่าตัวละครอาสึกะครับผมก็ชื่อเต็มของเธอคือชิกินามิเลซึ่งเธอนั้นเป็นคนขับ Evangelion หมายเลขสองที่เกิดมาเติบโตในที่เยอรมันเธอนั้นมีนิสัยที่ชอบแข่งขันและตรงไปตรงมาแบบขวานผ่าซากเลยครับผม
この世界の食べ物パーフェクトだっけ？
ทำให้เธอนั้นนะไม่ค่อยสามารถสนิทกับใครได้ง่ายๆเลยแต่ว่ามีความไม่ยอมแพ้เช่นกันและเธอนั้นเป็นสาวซินเดอเรลตัวแบบรุ่นแรกๆเลย
あんなものを食べろだなんて信じらんないわ。
ต่อไปมาดู status ของเธอครับ เธอนั้นเป็นท่าไม้ตายขั้นที่ สามธาตุไฟ อาวุธของเธอครับคือ Assault Rifle หรือ Rifle จู่โจมนั่นเอง และเธอครับอยู่ในสาย Attacker ครับ เป็น Abnormal พุ่งมาปรากฏจากต่างโลกขึ้นดีนั่นเอง ต่อไปมาดู skill ของเธอครับ เริ่มจากอันแรกครับนั่นคือชอบเอาชนะ จะเปิดใช้งานเมื่อเริ่มต่อสู้ครับ จะส่งผลให้อาสึกะนะครับผมสามารถทำ damage ต่อโล่ครับได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง แล้วก็อย่างที่สองครับนั่นคือเปิดใช้งานฟื้นฟูแสดงผลส่งผลให้กับตัวอาสึกะนั้นมีค่า Attack นั้นเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ และก็ skill ที่สองครับนั่นคือกลยุทธ์จู่โจม จะเปิดใช้งานเมื่อ burst เต็มนะครับ จะส่งผลให้กับตัวอาสึกะนั้นอยู่ในสถานะโล่สามารถ damage ชนะทางครับผมได้เลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ และก็อีกอย่างหนึ่งครับเหมือนกันเลยนั่นคือเมื่อเข้าสู่ burst เต็มครับพันธมิตรที่เป็นธาตุไฟครับจะสามารถทำ damage เมื่อโจมตีตัวแกนนะครับผมได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินาที ในส่วนของท่าไม้ตายหรือ burst skill ครับนั่นก็คือกระสุนทะลวงศูนย์จะส่งผลให้อาสึกะครับสามารถยิงทะลุได้เลยเป็นเวลา ยี่สิบห้า วินาที และสร้าง damage โจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินาที พร้อมฟื้นฟูพลังชีวิตครับ สามจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ของ damage ที่ในการโจมตีช่วงนั้นเป็นเวลา สิบ วินาที และมีอัตราความแม่นยำเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินาทีด้วย อ่า ดูจาก skill ทั้งหมดแล้วครับ ก็อย่างที่เห็นเลย ตัวละครอาสึกะครับ เป็นตัวละครที่แบบเน้นในการโจมตีทะลุเกราะนั่นเอง หรือคือทำลายเกราะของศัตรู แล้วก็ทำลายแกนของศัตรูได้
愚民を助けるのはエリートの義務ってだけよ。
เรียกได้ว่าเธอนะเหมาะกับการเป็นคนตรงไปตรงมาสุดๆเลยนะครับผม ต่อไปครับมาดูตัวละครของเธอครับ ก็อย่างที่เห็นเลย ตัวเธอนั้นมาแบบพิเศษเลยครับผมนั่นคือมีถึงสี่ skin เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอาสึกะในชุดนักเรียน หรือจะสาวปากร้ายสาย stream ครับผม อันนี้แล้วก็อันที่แบบเป็นล่าสุดพิเศษเลยนั่นคือปลั๊กสูตรรุ่นทดลองนั่นเองครับผม เป็น skin พิเศษเลย อันนี้ครับเป็น
今日のコンディション？
skin พิเศษที่จะได้เมื่อเรานั้นเปิดกาชาพิเศษนั่นเองครับ
バカじゃないの？もちろん完璧よ。
ส่วนอีกอันนึงนะครับผมเป็นสาวปากร้ายสาย stream ครับ อันนี้จะได้จาก
空気が悪いわね。
Battle Pass จากกิจกรรม collab นั่นเองครับผม
地下ですら当然か。
เรียกได้เลยว่าถ้าใครอยากได้สี่ skin นี้ต้องทุนหนาหน่อยนะครับ ต่อไปการต่อสู้ของเธอนี่ครับผม อาวุธของเธอครับก็จะคล้ายๆกับหุ่นอีวาเกเลียนที่เธอนั้นใช้ในการต่อสู้นั่นเอง อ่ากับเสียงกระสุนนี่เหมือนเสียงปืนเลเซอร์เลย โอ้โหโอ้โหสั่นใหญ่เลย อือหือ อ่า ต่อไปมาดูตัวละครแบบ เอส ดี แล้วกันนะครับ นี่อาสึกะในรูป เอส ดี น่ารักน่ารักครับ อ่าไหนดูแบบเดินสิ อ่า เดินแบบจ๊อกจ๊อก อ่า ต่อสู้ครับ นี่ เออ ต่อไปดูในสภาพ reload ปั๊บชึบอึ๊บ โอ้โห อ่า นี่ตอนที่เธอโดนเล่นงานครับ
静かな場所はなさそうね。
อ่าพูดคุย
ここもでラプチャーが攻めてくるってのに、
อันนี้เป็นการบ่นถึงว่าแรปเจอร์ของโลกครับ
何よこの。
เธอไม่พอใจมาก อ่าโอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับกับการรีวิวตัวละครของอาสึกะครับผม เรียกเลยว่าถ้าใครอยากได้สายทะลุเจาะเกราะครับ ก็เธอเนี่ยน่าแนะนำที่สุดเลยนะครับผม โอเคครับ ต่อไปก็เข้าสู่ช่วงสำคัญกับเข้าสู่ช่วงกาชาโหมดนั่นเองครับผม <laughs> ฮิฮิ ซึ่งในการเปิดกาชานี้ผมขอประกาศเลยว่าขอเปิดแค่ห้ารอบก็พอนะครับ เพราะว่าผมต้องเก็บเพชรไว้กับตัวละครคนอื่นๆบ้างใน collab ครั้งนี้ เอาละมาลุ้นกันเลยครับว่าห้ารอบที่ผมจะเปิดเนี่ยจะได้ตัวละครอาสึกะหรือเปล่า หรือจะเข้าสู่โหมดตั๋วงั้นก็มาเลยครับ รอบที่หนึ่ง มาลุ้นกันเลยครับว่าจะได้หรือไม่ อ่าเอาละ โชเอ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีทองสีทองเอาแล้วมาเปลี่ยนแบบนี้ สนุกละเอ้ยอย่าบอกนะ
ソルジャーファルコン。め
อ่ามาลุ้นกันเลยครับ สองครับ สาม
おじ
สี่ อ่าลุ้นหนักมากเลยครับมาห้าแล้วต่อไปครับอันนี้สีทองครับมาดูกันรอบที่หกคือ
ソルジャーイーグル。おじさん、おいしいもの食べに行こう。
ว้าวมิสซี่มิสไซอ่า โอ้โห
ノコギリから建物まで
หลุด rate รอบแรก safety ครับ
何だって作ってみせるっす。
โอ้ยจะมาหลุด rate อะไรตอนนี้อะไรเราว่าแบบคิดว่าจะเป็นตัวละคร abnormal ตัวละครอาสึกะ หลุด rate รอบแรกเลย โอ้โห อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอบแรกก็ยังดีครับที่ได้หลุดทองมา มาต่อกันผมรอบที่สอง อ่ารอบที่สองครับเฮ้ยขอร้องละทองมาอีกหน่อยเถอะรอบนี้แบบเปิดช้าๆหน่อยแล้วกัน อืดอืดนิดนึงอีกนิดนึงอ่ะเออ โอ้โหอีกแล้ว รอเปลี่ยนทองครับฮะ ว้าวโอ้โห อย่างเกลือเลยเฮ้ย skip เลยรอบที่สองนี้
何でも任せて。
โอ้โหอย่างที่สองก็เกลือแบบนี้ไม่ดีแน่เราต้องของเพิ่ม buff อย่างแรงละ อ่ะเอาไอ้นี่มาหน่อย ซอยดาบนำโชคหยกนำโชคใส่ของ buff อย่างนี้แหละดูสิจะได้หรือไม่ มาเปิดหน้าตู้ด้วยเพิ่มความของขลัง มาครับผมรอบที่สาม อ่าตรงนี้เนี่ยแหละเห็นหน้าตัวคอนเธอชัดเจน เอาละรอบที่สามเนี่ยแหละมันต้องมาแล้วมันต้องมาแล้ว อือ โจ้ เอออีกแล้วว้ายอีกแล้วเหรอเนี่ย ว้าย เหลืออีกสองรอบแล้วอันตรายแล้วเราไม่อยากเสียตัวนะอาสึกะมาหน่อยเถอะ
強くなりたい。
มาครับผมรอบที่สี่มาต่อกันเลยครับ อย่างนี้ทำใจพร้อมไว้แล้ว ขอร้องละมาเลยมาหน่อย มารอบที่สี่ ลุ้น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  ขอร้องละเอาแล้วนะ จอเฮ้ย สีทองมาแล้วมาแล้ว โอ้โหอยู่อันสุดท้ายเลย
よろしく頼む。
อ่ะ
火力ので。
ลุยครับ อ่ะสาม
よろしく頼む。
สี่
ソルジャーファル。
อ่ะห้า อ่ะหก
ご命令くだ。
เจ็ด
ご命令ください。
ไอ้ลุ้นสุดๆเลยอ่ะแปดครับ
よろしく頼む。
อ่ะต่อไปครับอันนี้อันที่เก้ามาละมาลุ้นกันครับว่าสีทองที่ผมจะได้ไหมมา
よろしくお願いいたします。
Abnormal yes มาแล้วมาแล้วชัดเจนอาสึกะมาแล้ว
エヴァンゲリオンの大きなパイロット、式波アスカラングレーよ。
โอ้ยโชคดีสุดๆเลย
覚えておきなさい。
โอ้ยลุ้นมากครับนึกว่าจะไม่ได้ตัวของอาสึกะแล้วในที่สุดก็ได้เธอมาแล้วครับตัวละครคนแรกในอีวาเกเลียนฮ่าฮ่าสาวนางเอกหัวแดงซึนเดเระครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับก็หมายว่าภารกิจของผมก็สำเร็จแล้วครับได้เธอมาแล้วโอ้โห
強くなりたい？
นี่แค่ตัวละครตัวแรกเนี่ยยังลุ้นแทบตายแล้วยังมีอีกสองตัวละครจะขนาดไหนเนี่ย อ่าเป็นไงครับทุกคนกับการเปิดกาชารอบนี้ผมก็อย่างที่เห็นเลยตอนนี้ได้ตัวละครตัวแรกมาแล้วกับตัวละครอาสึกะครับ mission complete โอ้โหโห อ่าแต่นี่ยังแค่ตัวละครตัวแรกนะครับยังเหลืออีกสองตัวละครอย่างน้องเลก็น้องมาลิด้วยนะครับโอ้ยยังเหลืออีกสองตัวละครต้องลุ้นอีกอ่าแล้วเพื่อนๆทุกคนครับเป็นไงบ้างเปิดกาชาได้ตัวละครน้องอาสึกะกันหรือเปล่าถ้าเปิดได้ยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างนี้ได้เลยนะครับมาอวดกาชากัน และถ้าเพื่อนๆคนไหนครับชอบกิจกรรม collab ครั้งนี้ก็อย่าลืมหามาโหลดเลยนะครับทั้ง iOS และก็ Android สำหรับสาย พี ซี ครับเราก็เพียงแค่ search กับคำว่า Nikke พี ซี ก็สามารถหาโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปจนจบก็ก่อนจากไปอย่าลืมฝากการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ผมขอตัวรีบไปปั้นน้องอาสึกะก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ